ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานเรียงหินแปะผนังนะครับ ก็ วันนี้ก็วันที่หกนะครับ เดือนสิบสองนะครับ หกเจ็ดนะครับ ก็อัปเดตนะครับ งานเสร็จนะครับ วันนี้ก็อัปเดตความคืบหน้านะครับ ก็เป็นงานเสร็จนะครับ วันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นหินขาวเทานะครับ ก็เป็นที่ ซอยชัยพฤกษ์ซอยสองนะครับ จอมเทียนพัทยา แผงนี้ก็จะสูงที่สามเมตรสิบเซนนะครับ ความกว้างที่หกเมตรห้าสิบนะครับ ก็อยู่ในช่วงของการทำความสะอาดนะครับ ช่วงในการล้างนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แผงนี้ก็ความยาวที่หกเมตรสิบเซนนะครับ สูงที่สองเมตรห้าสิบนะครับ ก็มีหินขาวเทานะครับ ก็ จะเน้นไปเรื่องทำความสวยงามนะครับ เป็นหลักนะครับ อันนี้ ครับก็ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินเรียงหินทุกรูปแบบนะครับ ทุกชนิดนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อยากได้ กำแพงหินสวยๆ รั้วหินสวยๆครับ ผนังสวยๆนะครับ นึกถึงช่างนุพัทยาครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ สวัสดีครับ